สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้าค่ะ คือนวมินทร์เก้าที่เดิมนะคะ คือหลังจากที่เมื่อวานเมื่อคืนแอดมิดน้องมาโอกับน้องฟองเบียร์สาวที่มาจากอยุธยาแล้วนะคะ แล้วคืนนี้ก็จะเป็นสองเคสสุดท้ายของเดือนมกรานะคะ แล้วก็เดือนกุมภาก็เตรียมตัวจ่าย หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทกันแล้วกันทุกคน เพราะว่ามันเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนพี่เฟรมขอไว้ให้ขึ้นตั้งแต่เดือน กุมภาเพราะว่าเดือนมกราพี่เฟรมขอคุณหมอไว้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์น้องเขาว่าคิววันสุดท้ายเนี่ยเป็นของใครนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพีชค่ะ
เออคือว่าถามเหมือนเดิมแหละรู้จักพี่เฟรมกับคุณหมอทิติได้ยังไง
อืม รู้จักจากพี่แอนนาทีวีพูลค่ะ
ใช่ก็คุยกับแอนนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พอรู้จักก็เข้าไป ดูใน Socialcam พี่เฟรมใน YouTube เรื่อยๆอะค่ะ ได้ดูตั้งแต่คลิปแรกเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เชื่อมั่นใจหมอทิติเพราะว่าคนทำเยอะหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเชื่อมั่นใจค่ะ
อ๋อแล้วอีกคนนึงนะคะนี่คือใครเอ่ยคนที่จำคนที่สองคือชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อกรณ์นะคะ
แล้วก็ถามคำถามเดิม
<laughs> รู้จักพี่เฟรมได้ยังไงก็รู้จักจากเพื่อนคนนี้
อ๋อน้องตันนะคะแล้วก็
ค่ะแล้ว เข้าไปดู Socialcam บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นพี่แอนนาทำมา
แล้วคนก็ทำเยอะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเราเราได้มองอ่าเราได้มองหมออื่นไว้บ้างไหมสองสาวเนี้ย
ดู
มองค่ะ ตอนแรกพูดก่อนเนาะ ตอนแรกก็ไปคุยกับหมอไว้สองท่าน แต่ว่ารู้สึกไปคุยแล้วไม่ถูกชะตาค่ะ ถูกชะตากับทางนี้มากกว่า
เลิศแล้วก็คนก็ทำเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ คนทำเยอะคิวนี่นานมาก
อ๋อใช่ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูกับน้องมาโอกับน้องฟองเบียร์ที่แปลงเพศไปแล้วนะคะเมื่อวานแล้ววันนี้เราก็พาสองคนนี้มาแอดมิดเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกว่าสองคนนี้อาการเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูอาการของน้องมาโอกับน้องฟองเบียร์ก่อนแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ